วันนี้ใจลอย ใจลอย เหงาคิดถึงบ้าน อีกบ้านหนึ่งที่เคยอยู่มา คิดถึงเบลเยียม คิดถึงอันทเวอร์เปน คิดถึงหลาน หลานๆ อยากไปเที่ยวหาหลาน อยากมีเงินเยอะๆ บินสายการบินดีๆ ไม่ต้องแวะ อยากไปนั่งดื่มกาแฟที่เดอะแกสแล ที่กรุนปลาต ที่คาทดาว โกรตมาร์ท อินอันทเวิร์ป ไปเที่ยวกรุนปลาต ไปเที่ยวรูเบนส์เฮาส์ ไปเที่ยวเดินช้อปปิ้งที่รีที่แม นั่งรถไฟไปลักเซมเบิร์ก ไปดูซิว่าเพื่อนมันตายหรือยัง มันหายไปตั้งหลายปี มันหายไปตั้งแต่ปี ห้าสามอะค่ะ ห้าสองห้าสาม หายเงียบไปเลย จำได้ว่าวันที่เขากำลังมีอะไรกันที่กรุงเทพ แล้วเขาก็โทรมาวันนั้น แล้วก็หายไปเลย อยู่ที่เงินตัวเดียวค่ะเพื่อนๆ ถ้ามีเงินแล้วแข็งแรงไปไหนก็ได้ <laughs> อยู่ที่เมืองนอกเราไปไปเก่งกว่าที่เมืองไทยนะ คงเป็นเพราะว่าอากาศหนาวแล้วเราเราไม่ค่อยเพลีย เพ้อเจ้อเนาะเพื่อนๆเนาะ ไม่รู้จะได้ไปอีกหรือเปล่าเนี่ย หกสิบเจ็ดละ โอเคค่ะเพื่อนๆ เพ้อเจ้อตามภาษาคนแก่นะคะ <laughs>